สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ห้าเทศกาลมหาพรตนะครับ เรามาถึงช่วงปลายมหาพรตแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์มหาทรมานนะครับเรียกว่าวันอาทิตย์มหาทรมานภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าแห่ใบลาน เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าก่อนจะแห่ใบลานนะครับบทพระคัมภีร์ก็ยังเข้มข้นมากเพราะยังจำได้ว่าพออาทิตย์ที่สามเป็นเรื่องของหญิงชาวสมาเรียที่มาตักน้ำที่บ่อน้ำแล้วพระเยซูเจ้าก็ช่วยให้นางเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกมีน้ำส่งชีวิตดื่มกินแทนที่มาตักน้ำ แล้วชีวิตก็หิวกระหายมีลมหายใจแต่ก็เหมือน คนตายไปแล้วเพียงแต่ยังมีลมหายใจอยู่ไปวันๆแล้วพอสัปดาห์ที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องที่ พระเยซูเจ้าทรงรักษาคน ตาบอดแต่กำเนิดให้หายนะครับเป็นพระคัมภีร์ที่ลึกซึ้งพระเยซูเจ้าเสด็จมาไถ่บาปมนุษย์ เราทุกคนอยากจะได้รับการไถ่บาปจากพระองค์สิ่งแรกเลยนะครับเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราตาบอดเพราะฉะนั้นพวกฟาริสี บอกพระเยซูเจ้าบอกว่าพวกเขายังมองเห็นพระเยซูเจ้าบอกว่าพวกท่านเนี่ยยังบอกว่ามองเห็นท่านก็เลยยังต้องตาบอดอยู่เพราะว่าท่านไม่ยอมรับการรักษา พอมาถึงสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ห้านะครับจะเป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงปลุกลาซารัสออกมาจาก จากคูหาฝังศพของชาวยิวนะครับเราลองฟังหัวเรื่องของพ่อนะครับ กองกระดูกเริ่มเคลื่อนไหวกรุกกริก ต่อกันเข้ามีกล้ามเนื้อห่อหุ้ม และเส้นเอ็นร้อยเรียง ยึดพันต่อกันเป็นร่างที่มีชีวิตโอ้โห คำโปรยของพ่อนี่เหมือนว่าลองจินตนาการนะครับมีเสียงกรุกกริกแล้วก็กระดูกก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาต่อกันเป็น โครงกระดูกมนุษย์นะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อหุ้มมีเอ็นร้อยเรียงมีผิวหนังมาหุ้มกลายเป็น มนุษย์ที่มีชีวิตขึ้นมามันเรื่องอะไรกันนะครับ บทอ่านที่หนึ่งของวันอาทิตย์ในพิธีมิสซาตลอดเทศกาลมหาพรตหกสัปดาห์จะเล่าเรื่องอันเป็นหมุดหมายสำคัญตามเส้นทางประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นแห่งปัสกาของพระเยซูเจ้า สัปดาห์ที่หนึ่งบทอ่านที่หนึ่งเรื่องของอาดัมและเอวาทำบาปกำเนิด สัปดาห์ที่สองเรื่องราวของอับราฮัมที่พระเจ้าทรงเรียกเขาให้มาติดตามพระองค์ จนลูกหลานกลายเป็นประชากรของพระเป็นเจ้า สัปดาห์ที่สามเรื่องราวของโมเสสที่ช่วยประชากรพ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ สู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา สัปดาห์ที่สี่เรื่องของกษัตริย์ดาวิดที่พระเยซูเจ้าจะมาบังเกิดในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดนี้นะครับเราผ่านกันมาสี่สัปดาห์ พอมาถึงอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ห้าบทอ่านที่หนึ่งนะครับนี่เป็นบทหมายสำคัญตลอดประวัติศาสตร์หมดเลยนะครับอาดัมเอวา อับราฮัม โมเสสนะครับดาวิด คราวนี้มาถึงเรื่องนี้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบหกปีก่อนที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายพระวิหารถูกเผา ชาวอิสราเอลประชากรของพระเจ้าถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยณกรุงบาบิโลน พวกเขาหมดอาลัยตายจาก ไปเป็นเชลยก็ธรรมดาใครๆก็เป็นแต่นี่มันเป็นตั้งห้าสิบปีคือไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลย คนรุ่นนั้นตายไปแล้วคนต่อมาก็เป็นรุ่นลูกตลอดห้าสิบปีที่เราอยากจะกลับบ้านเราเป็นประชากรของพระแล้วพระเป็นเจ้าทรงมีคำสัญญากับเราว่า จะให้เราเนี่ยเป็นเป็นชาติที่รุ่งเรืองแต่ว่าบัดนี้มันไม่เห็นอนาคตเลย พวกเขาหมดอาลัยตายอยากหมดศักดิ์ศรีสิ้นหวังสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน สภาพเช่นนี้แม้มีชีวิตก็เปรียบเหมือนซากศพที่มีลมหายใจแต่ไร้หัวใจและจิตวิญญาณ พระเจ้าทรงให้ประกาศกเอเสเคียลเห็นนิมิต ซึ่งน่าจะหมายถึงประชากรชาวอิสราเอลนะครับคือประกาศกเอเสเคียลได้เห็นกองกระดูกแห้งบนลานกว้างระหว่างหุบเขามันเป็นภูเขาสองลูกแล้วตรงกลางก็ก็เรียกว่าหุบเขาใช่ไหมครับแต่หุบเขานี่มันมีกองกระดูกเกลื่อนไปหมดเลยนะครับเป็นกองกระดูกแห้งด้วยไม่ใช่กองกระดูกธรรมดาคือว่ามันมันไม่มีหวังจะกลับมามีชีวิตได้แล้ว อะไรเล่าที่พระเจ้าทรงใช้เป็นอุปกรณ์ให้กองกระดูกเริ่มเคลื่อนไหวกรุกกริก แล้วพระบิดาเจ้าก็ตรัสสั่ง ประกาศกเอเสเคียลนะครับอะไรครับที่ให้ประกาศกเอเสเคียลทำแล้วแล้วกระดูกมันเริ่มเคลื่อนไหว ต่อกันเข้ามีกล้ามเนื้อห่อหุ้มและเส้นเอ็นร้อยเรียงยึดพันต่อกันเป็นร่างที่มีชีวิต พระเจ้าตรัสให้ประกาศกเอเสเคียลประกาศพระวาจา ของพระเจ้า ลงไปเหนือกองกระดูกแห้งเหล่านั้น อืม พระวาจาของพระเป็นเจ้าประกาศกประกาศพระวาจาของพระเป็นเจ้าลงไปบนกองกระดูกแล้วกองกระดูกก็เริ่มเคลื่อนไหวมีเสียงกุกกิก ผู้กำกับภาพยนตร์สามารถจินตนาการภาพในฉากนี้ได้อย่างมีชีวิตชีวาหากเขาจะสร้างภาพยนตร์ตอนนี้ แต่การประกาศพระวาจาทำให้กระดูกเข้ามาร้อยเรียงรวมตัวกันกลายเป็นกองทัพมหึมาที่มีชีวิต ปรากฏว่าพระเยซูเจ้าใช่หรือไม่ที่ประทานชีวิตแก่ลาซารัสออกมาจากหลุมศพในบทพระวรสารวันนี้ เนื่องจากว่าบทอ่านที่หนึ่งเป็นเรื่องของประกาศกเอเสเคียลประกาศพระวาจาของพระแล้วกองกระดูกก็มีชีวิต แต่พระเยซูเจ้าในบทพระวรสารวันนี้ปลุกลาซารัสให้กลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าเป็นองค์พระวจนาถพระเยซูเจ้าเนี่ยนักบุญยอห์นเรียกว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระวจนาถคือเป็นวาจาของพระ ถ้าหากว่าเอเสเคียลตรัสพระวาจาของพระเป็นเจ้าลงบนกองกระดูกแล้วมันมีเสียงกุกกิกเคลื่อนไหวตัวมารวมตัวกันแล้วกลายเป็น กองทัพที่มีชีวิตในบทอ่านที่หนึ่ง พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระวจนาถเรียกลาซารัสออกมาจากความตาย หลุมฝังศพ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระวจนาถพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระวาจาของพระเจ้าและวาจาที่เอเสเคียลป่าประกาศตามที่พระเจ้าทรงสั่ง เมื่อกองกระดูกมารวมกันแล้วพระเจ้าตรัสกับเอเสเคียลว่า ดูสิ เราจะนำจิตเข้าไปในเจ้าและเจ้าจะมีชีวิตอีก เราจะวางเส้นเอ็นไว้บนเจ้าจะทำให้เนื้อขึ้นมาจะเอาหนังมาคลุมไว้ จะใส่จิตในเจ้าแล้วเจ้าจะมีชีวิต เรากำลังเปิดหลุมศพของท่านและยกท่านออกมาจากหลุมศพ ชาวอิสราเอลได้รับอัศจรรย์ให้พวกเขาได้กลับไปสร้างบ้านที่วิ สร้างพระวิหารได้กลับไปบ้าน ในขณะที่อยู่ที่กรุงบาบิโลนปรากฏว่า พระบิดาเจ้าทรงทำอัศจรรย์ให้เขาได้กลับบ้าน ซากกองกระดูกที่ตายไปแล้วกลับมีชีวิตชีวาได้กลับบ้าน หลังจากเป็นเชลยห้าสิบปี แล้วก็ไปสร้างพระวิหารหลังที่สอง พวกเขากลับมาครั้งนี้เขานมัสการพระเจ้าด้วยจิตพระจิตเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขาที่พระเป็นเจ้าใส่จิตใจลงในใจของเขา เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
วันนี้เราไปร่วมพิธีมิสซานะครับบทอ่านที่หนึ่งนำมาจากหนังสือประกาศกเอเสเคียลเนี่ยก็จะตัดมาให้เราได้ฟังเนี่ยเพียงแค่ประมาณ แปดเก้า บรรทัดตัดมาสั้นๆเป็นเรื่องกองกระดูกที่เอเสเคียลเผยพระวจนะพระวาจาของพระเจ้าลงไปแล้วกลับมีชีวิตพ่อจะขอใช้เวลานี้อ่านบทพระคัมภีร์นะครับที่เอเสเคียลได้เห็นนิมิตจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับ พระหัตถ์พระยาเวห์อยู่เหนือข้าพเจ้าและพระจิตของพระยาเวห์ทรงนำข้าพเจ้าออกมา และวางข้าพเจ้าไว้กลางหุบเขา ที่มีกระดูกเต็มไปหมด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าเดินไปโดยรอบใกล้ๆกระดูกเหล่านั้น ข้าพเจ้าเห็นว่า มีกระดูกมากทีเดียวในหุบเขานั้น เป็นกระดูกแห้งสนิท พระองค์ตรัสถามข้าพเจ้าว่าบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยกระดูกเหล่านี้จะกลับมีชีวิตได้ไหม ข้าพเจ้าทูลตอบว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้ว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่าจงประกาศพระวาจาเหนือกระดูกเหล่านี้ จงกล่าวแก่กระดูกเหล่านี้ว่ากระดูกแห้งเอ๋ยจงฟังพระวาจาของพระยาเวห์เถิด พระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่กระดูกเหล่านี้ว่าดูสิเราจะนำจิตเข้าไปในเจ้าและเจ้าจะมีชีวิตอีก เราจะวางเส้นเอ็นไว้บนเจ้าจะทำให้เนื้อขึ้นมาจะเอาหนังมาคลุมไว้จะใส่จิตในเจ้าและเจ้าจะมีชีวิต แล้วเจ้าจะรู้ว่าเราเป็นพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจึงประกาศพระวาจาตามที่ข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาขณะที่ข้าพเจ้าประกาศพระวาจาอยู่นั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงกรุกกริกและเห็นกระดูกเหล่านั้นเข้ามาต่อ ติดกัน ข้าพเจ้ามองดูก็เห็นเส้นเอ็นอยู่เหนือกระดูก มีเนื้อขึ้นมาและหนังก็มาหุ้มไว้ แต่ยังไม่มีจิตในร่างเหล่านั้น และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงประกาศพระวาจาแก่จิตเถิดบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงประกาศพระวาจาและบอกจิตว่าพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ จิตเอ๋ยจงมาจากทิศทั้งสี่และพ่นเข้าไปในผู้ที่ถูกฆ่าเหล่านี้ ให้เขามีชีวิตอีก ข้าพเจ้าประกาศพระวาจาตามพระบัญชาจิตก็เข้ามาในร่างเหล่านั้นและเขาก็มีชีวิตและยืนขึ้นเป็นกองทัพใหญ่มหึมาจริงๆและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยกระดูกเหล่านี้คือพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหลายดูสิเขาทั้งหลายพูดว่ากระดูกของเราแห้งความหวังของเราสูญหายไปพวกเราถูกทำลายจนสิ้นแล้ว ดังนั้นจงประกาศพระวาจาและบอกเขาว่าพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิประชากรของเราเอ๋ยเรากำลังเปิดหลุมฝังศพของท่านและยกท่านขึ้นมาจากหลุมศพ นำท่านกลับมายังแผ่นดินอิสราเอล ประชากรของเราเอ๋ยท่านจะรู้ว่าเราเป็นพระยาเวห์เมื่อเราเปิดหลุมศพของท่านและยกท่านขึ้นมาจากหลุมศพ เราจะให้จิตของเราเข้าไปในท่านและท่านจะมีชีวิต เราจะให้ท่านตั้งหลักแหล่งในแผ่นดินของท่าน แล้วท่านจะรู้ว่าเราเป็นพระยาเวห์ เราได้พูด และได้ทำแล้ว พระยาเวห์ตรัส ก็ เป็นโอกาสดีนะครับที่เรามา ฟังรายการพระคัมภีร์ที่ฉันรักเราก็ได้อ่านได้ฟัง ตอนนี้ทั้งครบเลยนะครับถ้าไปวัดก็จะตัดมาสั้นๆอาจจะไม่ละเอียดเท่านี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูบทพระวรสารของนักบุญยอห์นสักเล็กน้อยนะครับ บทพระวรสารนักบุญยอห์นในวันนี้เป็นวรรณกรรมที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของพระคัมภีร์คือเรื่องการปลุกลาซารัสที่ตายไปแล้วสี่วัน นะครับ แล้วออกมาจากหลุมฝังศพ เราจึงเข้าใจได้ว่าทำไมบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จึงต้องนำเรื่องกองกระดูกที่ประดุจซากศพ กลับมามีชีวิตเอามาอ่านคู่กัน เอเสเคียลเล่าว่าหลังจากกองกระดูกมาต่อกันเป็นร่างแล้วยังต้องรอพระเจ้าใส่จิต เข้าไปเพื่อจะมีชีวิต แต่พระเยซูเจ้าทรงเรียกลาซารัสออกมาจากหลุมศพและมีชีวิตได้ทันทีเลย เพราะพระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่สวมใส่พระจิตของพระเจ้าและประทานพระจิต แก่มนุษย์ทุกคนอาศัยศีลล้างบาปในปัสกาของพระองค์ ปัสกาของพระองค์คือการรับทนทรมาน การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและการกลับคืนพระชนชีพในวันอาทิตย์ปัสกาและเสด็จสู่สวรรค์ เราเราพูดรหัสธรรมปัสกาโอ้โหมันสั้นมากเลยแต่ว่าคำนี้มันมีความหมายว่าพระเยซูเจ้าต้องรับทนทรมาน สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวันกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์ เนี่ยเราใช้คำเดียวรหัสธรรมปัสกา เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงเรียกลาซารัสออกมามีชีวิตทันทีเพราะพระเยซูเจ้าทรงสวมใส่พระจิตและประทานพระจิตให้กับลาซารัส ประชากรชาวอิสราเอลเป็นกองกระดูกแห้ง ต่อกันติดจนเป็นมนุษย์แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่ขาดขาดอะไรครับ ขาด จิตของพระเจ้าเพื่อจะกลับมาเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าเป็นผู้ใส่ จิตวิญญาณเข้าไปให้เขาเนี่ยพิเศษเป็นลูกของพระ ที่จริงนักบุญยอห์นเล่าว่าพระเยซูเจ้าปฏิเสธที่จะไปรักษาลาซารัสที่นอนป่วยอยู่ตั้งแต่ มาธาส่งคนมาตามพระเยซูเจ้าไปรักษา เมื่อจบตอนนี้เราจึงเข้าใจได้ว่าที่พระเยซูเจ้าไม่เสด็จไปรักษาตั้งแต่แรกเพราะพระองค์ทรงรอให้ลาซารัสตาย โอ้ แรกๆเราก็ไม่เข้าใจนะครับมาธาเขาให้คนไปตามพระเยซูเจ้าบอกว่าลาซารัสเพื่อนของพระองค์นอนป่วยอยู่พระเยซูเจ้าไม่ไป บอกว่า ลาซารัสหลับไปโลกนี้ไม่ถึงตายแล้วพอผ่านไปสามวันพระเยซูเจ้าก็บอกลูกศิษย์บอกว่าให้เราไป ปลุกลาซารัสกันเถอะลูกศิษย์ก็บอกอ้าวก็สามวันก่อนเขามาตามก็ไม่ไปวันนี้จะไปแล้วเพิ่งจะมีเรื่องมีราวชาวยิวจะเอาหินทุ่มพระองค์พระองค์จะไปบ้านลาซารัสเนี่ยต้องผ่าน กรุงเยรูซาเล็ม ที่วันนั้นเขาจะเอาหินทุ่มเราแล้วพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่า วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราทำงานให้พระบิดาของเรา แล้วก็เราเป็นแสงสว่างเรายังต้องทำงานนะครับแล้วลูกศิษย์ก็บอกไปไปก็ไปนะครับ เพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าก็เสด็จไป ถึงบ้านมาธากับมารีนะครับถ้าเกิดว่าเรา อ่านแบบยาวนะครับบทพระวรสารนักบุญยอห์นในวันอาทิตย์ที่แบบยาวก็จะมีฉากที่ว่า พระเยซูเจ้าไปถึงมาธาออกมาพบพระเยซูเจ้าคำแรกก็ต่อว่าเลยถ้าพระองค์อยู่ที่นี่พี่ชายดิฉันคงไม่ตายนะครับแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
มาธาก็ต่อว่าพระเยซูเจ้านะครับแต่ว่า ถึงแม้จะต่อว่าพระเยซูเจ้าพอพระเยซูเจ้า สอนมาธาว่าเราไม่ได้บอกเธอหรือว่าเราเนี่ยเป็นองค์ชีวิตใครที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายอีกเลย ใครที่เชื่อในเราก็แม้ตายไปแล้วก็จะกลับมามีชีวิตเจ้าเชื่อเช่นนั้นหรือแล้วมาธาก็ตอบเต็มปากเต็มคำเลยครับดิฉันเชื่อเช่นนั้น ในวันสุดท้ายเราก็จะเราก็จะได้สิ่งนี้มาธาก็ยังไม่รู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับครอบครัวของนางเพราะฉะนั้น ตอนที่ลาซารัสป่วยพระเยซูเจ้าไม่ไปเราอาจจะตีความได้ว่าพระเยซูเจ้าทรงมีจุดประสงค์ รอให้ตายพระองค์จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น รักษาคนป่วยก็รักษามาเยอะแล้วแต่จะประทานพระพรให้กับลาซารัสประทานพระพรยิ่งใหญ่เลยคือให้เขาตายแล้วไปปลุกเขาให้กลับคืนชีพนะครับคืนกับครอบครัวของเขา ถ้าร่างกายใหม่จากกองกระดูกที่เอเสเคียลเห็นนิมิตต้องรอพระเจ้าทรงใส่จิตใจใหม่เข้าไปจึงจะมีชีวิต บทอ่านที่สองนักบุญเปาโลจึงเขียนจดหมายไปถึงชาวโรมนะครับคราวนี้เราจากบทพระวรสารเมื่อกี้เรื่องของลาซารัสที่พระเยซูเจ้าปลุกออกมาจากหลุมศพนะครับมีชีวิตเลยเรามาถึงบทอ่านที่สองแล้วนะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโรมในวันนี้เราอ่านว่า ท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติแต่ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้า เพราะพระจิตของพระเจ้าสถิตในตัวท่าน ถ้าผู้ใดไม่มีพระจิตของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ถ้าพระคริสต์เจ้าสถิตในท่านแล้วแม้ร่างกายของท่านตายเพราะบาป จิตของท่านก็มีชีวิตเพราะความชอบธรรม เพราะฉะนั้นพระจิตในชีวิตเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับในวันอาทิตย์ที่หญิงชาวซามาเรียเนี่ยมาตักน้ำที่บ่อน้ำของยาโคบพอพระเยซูเจ้าจับโกหกได้บอกว่าใช่เธอไม่มีสามี เพราะว่าเธอผ่านผู้ชายมาห้าคนแล้วแล้วคนที่อยู่กับเธอเวลานี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอด้วย หญิงคนนั้นก็โทษศาสนาก็ เราไหว้พระบนภูเขาซามาเรียพวกท่านชาวยิวก็บอกว่าไม่ได้ผิดต้องไปไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วเราลงไปก็ลงไปไม่ได้เพราะว่าอาณาจักรสองอาณาจักรแตกแยกกัน ชีวิตก็เลยเป็นอย่างนี้ก็โทษศาสนา แล้วพระเยซูเจ้าก็ตรัสกับหญิงชาวซามาเรียนะครับพี่น้องคงจำได้ว่าเชื่อเราเถอะหญิงเอ๋ย ต่อไปเนี่ยเราจะไม่ไหว้พระบนภูเขาของเจ้าและก็ไม่ไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็มแต่เราจะนมัสการพระเจ้าตามความเป็นจริง เพราะพระเจ้าของเราทรงเป็นชีวิต ผู้ที่จะนมัสการพระองค์ต้องนมัสการพระองค์ด้วยพระจิตในชีวิตของตนตามความจริง พระจิตนี่แหละครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้บทสวดของเราเนี่ยบังเกิดผล เราคิดว่าเราสวดเก่งเราสวดด้วยตัวเราเราขอให้ตายก็ไม่มีผลครับเราต้องสวดด้วยพระจิตที่อยู่ในชีวิตของเรา แล้วพระจิตเราจะได้มาจากไหน ก็ได้มาจากการที่เรา รับศีลล้างบาปเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า รับศีลอภัยบาปรับศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้นนักบุญเปาโลก็เลยพูดถึงว่าท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติแต่ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้าเพราะพระจิตของพระเจ้าสถิตในท่าน ถ้าผู้ใดไม่มีพระจิตของพระคริสต์เจ้าผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ถ้าพระคริสต์เจ้าสถิตในท่านแล้วแม้ร่างกายของท่านตายเพราะบาปจิตของท่านก็มีชีวิตเพราะความชอบธรรม ปัสกาของพระเยซูเจ้าจึงเกี่ยวเนื่องกับการมีชีวิตเพราะมีพระจิตเจ้าที่พระองค์ประทานมาให้แก่เราในศีลล้างบาป และศีลอภัยบาป ไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะดูเหมือนว่ายังเดินเหินอยู่ได้แต่ก็ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ และชีวิตใหม่แห่งการเป็นลูกของพระบิดาอย่างแท้จริง การรับทนทรมานสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนก่อเกิดปัสกาของพระเยซูเจ้าและออกผลเป็นศีลล้างบาปและศีลอภัยบาป ประทานพระจิตเจ้าและพระหฤทัยสถานมาให้แก่เราได้เป็นมนุษย์คนใหม่ในเมืองสวรรค์ตั้งแต่ในโลกนี้ หัวใจที่ไม่มีพระจิตเจ้าร่างกายเดินเหินที่ปราศจากพระจิตเจ้าบางทีก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วเพียงแต่ยังมีลมหายใจ แต่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ ไม่อาจจะเชื่อมต่อกับพระเยซูเจ้าจนบรรลุถึงเมืองสวรรค์และได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรได้ มหาพรตจึงเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังมุ่งเข้าไปรับพระจิตเจ้าในปัสกาของพระเยซูเจ้า และเชื่อในพระเยซูเจ้าดังที่พระเยซูเจ้าทรงทวงจากมาธาว่า เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต ใครเชื่อในเราแม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิต และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเรา จะไม่มีวันตายเลย ท่านเชื่อเช่นนี้หรือ ที่พ่อหยุดไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำตอบของพี่น้องที่จะตอบในใจ ว่าเชื่อพระเจ้าค่ะ ข้างหน้านะครับ เราจะอ่านเรื่องหมุดหมายสำคัญผู้รับใช้พระยาเวนะครับเอามาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอพี่น้องได้เข้าไปถึงปัสกาของพระเยซูเจ้าเพราะปัสกาของพระเยซูเจ้าก่อเกิดผลเป็นศีลล้างบาป ศีลอภัยบาป ศีลมหาสนิทซึ่งบันดาลให้เรามีพระจิตในชีวิตคำสวดของเรากับพระเป็นเจ้าจะได้เชื่อมต่อกันสนิทเป็นหนึ่งเดียวกัน สวัสดีครับ